ไปไหนครับ
ร้านนี้มี
ฮะ ไม่มีต้องไปข้างนอกโอเคแหมแน่นอนจริง ไหนๆก็ไหนๆละ
โยมีแก้วนี้เปล่า
ว้าว
โยโย่มีแก้วนี้เปล่า
ไอ้ไม่เป็นไรโยยกกระป๋อง
อ๋อกินกระป๋องเหรอ
อ่าโอเคไปวันนี้โจโจ้มารับเลยเนี่ยที่บ้าน อ่าอันนี้ผมโยนะครับ yosunova อ่านี่ เพื่อนโจ้
ฮัลโหล
อันนี้เพื่อนโจ้นะครับวันนี้เพื่อนโจ้มารับเดี๋ยววันนี้จะทำคลิปดีกว่าพาเพื่อนไปเที่ยวไปกินพาเพื่อนไปกินละมั้งผมงงมีหลายคลิป โอเคเดี๋ยวดูนะครับว่าผมกับโจโจ้จะไปไหนแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนครับอารมณ์อารมณ์ประมาณอะไรเหงาเงาอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> เอาแล้วหลานด้วยโจโจ้
ร้านนอนอยู่บ้าน
อ๋อหลานนอนอยู่บ้านโอเคครับ อ่าช่วงนี้ร้านเหล้าไม่มีอ่ะก็เลยไปหาหลานไม่ได้เนาะ <laughs> โอเค
อ๋อเดี๋ยวไปจ่ายอีกทีใช่ไหม
อ่าโอเคเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะพาไปไหน
รักด้วย
Oh my god.
เหมือนหลานเลยล่ะ
สู่ คลองหนึ่งนะ
ครับ
เราจะมุ่งหน้าสู่คลองหนึ่งครับอันนี้เป็นเส้นรังสิตนครนายก
ไปอุดหนุน ไปอุดหนุนน้องหน่อยน้อง
น้องไหนอะน้องบีเหรอ
น้องบีเขาทักมา เป็นเดือนแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปอุดหนุนน้องเลย
กลัวจะปิดอะเด <laughs> ไม่ขายอะ
ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แหมท้องฟ้ามันสวยจริงๆเลยนะตอนเนี้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่วะโจโจ้ หกโมงสี่สิบหกครับเวลาสวยงาม อ่านี่เราจะเลาะ ริมคลองดูนะครับว่าช่วงนี้มีอะไรเปิดให้เรากินบ้าง
โซเดียกเป็นยังไงบ้าง
โซดีแอคก็ปิดสิครับท่าน อันนี้คือ รังสิตคลองหนึ่งระหว่างสองนะครับ ช่วงยามค่ำคืน
โซดีแอคนะช่วงโควิด
เฮ้ยโอ้โห ชาบูเปิดแล้วก็โจโจชาบูหน้าหม้อมันตรงเนี้ย อ่านี้โซนะครับโซปิดไฟเงียบเลยครับ ลาข่อยโซดิอัด
รักไก่รักไก่
<laughs> ลาก่อยอ่ะ อ่าข้างหน้าก็เป็นนาวานะครับโจโจ้ไปดูหลานมาละหาหลานนาวา
เฮ้ยป้ายไฟนาวาบาร์เปิดนะ
โหแล้วดูครับนาวาครับโอ้โหมืดมากเลย
ไหนป้ายป้ายไฟนี่
เฮ้ย
เอาพาไป survey พา survey
อันนี้มันนาวาแกนแล้ว
เดี๋ยวพาไป survey
บ้าโรงแรมอันนี้โรงแรม จะไปอะไรไม่มีอะไร โรงแรมโจโจ้
เดี๋ยวตัดออก
ออกเด้มันโรงแรม
เดี๋ยวให้โยตัดออก
มันจะมีอะไรวะโจโจ้นี่เราเราจะเข้าโรงแรมนะเราจะตุ๋ยกันสองคนนะ <laughs> ตายตาย
ไม่ใช่ โอ้มามาในที่ที่เราเคยมา
โอ้ดูอันนี้ครับโคโค่ขับ
ที่ที่เราเคยมานะครับ
อ๋อผมเลิกเที่ยวแล้วนะครับเลิกเที่ยวมานานแล้วก่อนจะปิดผมก็เลิกเที่ยว ไปกลับ แต่ก่อนมันจะต้องมีสาวๆนะนั่งตรงนี้โต๊ะพูลตรงนี้ นี่ลานจอดรถก็ตรงนี้
มีหมูกระทะให้กิน
อืม หมูกระทะก็ต้องมีดึกๆใช่ก็ต้องมีเพื่อนผมหลายๆคนมานั่งเลี้ยงสาวๆหมูกระทะชุดละเท่าไหร่วะ
สาว สาวๆนั่งกินหมูกระทะ
ชุดละสี่ร้อยปะหรือสามร้อย
ไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
อืม อันนี้เดอะบล็อกรังสิตนะครับปิดอ่ะโอเคแล้วจะออกไปอันนี้เราวนมาให้ดูนะครับว่า สถานบันเทิงปิด
ป้ายสุขที่สามพงป้ายสุขที่สาม
โอ้สามพฤษภาพงศิษฐ์ <laughs> โอเค นี่ครับนี่ครับโอ้โหบิลลี่โอแกนเนี้ย เป็นไงครับจบครับ นี่ครับ โคโค่ ที่โรงเหล้าไทยเฮงนะครับ ตอนนี้ก็ปิดนะครับถือโอกาสเลยใช่ไหมดูดิ เทศบาลรังสิตทำถนนเลยถือโอกาส อันนี้โรงสีครับ
ชายคาเก่าครับชายคาเก่า
นี่โรงสี ยังไงครับ ฟู้ดแพนด้าเยอะเลยโอ้โหนี่ใช้คาเก่า
พอต่อจากชายคาจะเป็นลังรักโยโย่นะครับ
บ้า โหนี่รถติดครับชั่วโมงนี้ ปิดด้วยเฮ้ย
เอากลายเป็นกลายเป็นทุเรียนบาทเดียวแล้วเนี่ย
ปิดด้วยข้าวต้มบัตรเดียว อ่าโอ้โห ออกจะมืดหน่อยนะครับข้างหน้าก็จะเป็นร้านอะไรแซบนะ
อืม
แซบแซบอะไรนะแซบอิหลีปะหรืออะไรประมาณเนี้ยแซบยโส
เป็นยโสเปิดแล้วด้วยเปิดไฟด้วย
อะไรเงี้ยอ่าเปิดแล้วเหรอ
เนี่ยเห็นป้ายไฟอ่ะ
อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะเอ้าโอเคบ้าเอาเอาจอดจอดจอดเด้จอดเด้
เออเป็นสาวสาวมัดผม สาวมัดผมมาเนี่ย
จอดเด้จอดเด้จอดได้ปะ
ใช่ใช่ด้วยทางซ้าย
ใช่ด้วยใช่ด้วยใช่ด้วย ว้าวใครวะเนี่ย
ไอ้วันเนี้ย
นะครับ นี่บรรยากาศรังสิตคลองหนึ่งเรียบคลองหนึ่ง เอาเฮ้ยมาขายแทนบีเหรอ
ช่วยดี
ช่วยบีอันนี้ใครเนี่ย <laughs> นี่ครับนี่เป็นแม่ค้าละมาอุดหนุนเลยเนี่ย
หน้านี่ครับ
ไม่ขายโจโจ้ นี่ครับลาดโส โจโจ้เอาเนื้อย่างมะเอาเนื้อย่างถุงหนึ่งมากินในรถ เอาด้วยเสือร้องไห้ถุงหนึ่ง นะ ในวันที่โจโจ้พามาล่องสะพานแดงใช่ป่ะโจโจ้ โอ้โหแม่ค้าคนใหม่เว้ยเฮ้ย ทำทุกหน้าที่เลยคนนี้ฮะ ทำทุกหน้าที่เลยอะ นี่แม่ค้าครับ มาละสามบาทเองเหรอ
ใช่
แน่นอนนี่ขยันนะเนี่ยแม่รู้ว่ามีลูกขยันเนี่ยครับ ขยันนะ
พี่โย
อันนี้ใครเนี่ย
หลานหลาน
เอามีลูกแล้วเหรอ
หลานหนู
อ่าสวัสดีค่ะอ๋อเพิ่งรู้ <laughs> ขยันจริงๆเลยโจ้อะไรมา
อืม
เอาอะไรมาเนี่ย อันนี้ลูกชิ้นบี ไม้ละสามบาทอันนี้
เดี๋ยวร้องไห้
เสือร้องไห้ร้านไหน ลาบ ยัดโส ขยันจริงๆเลย
มาอุดหนุนแล้วนะ
เชียร์เบียร์ก็ทำทำทุกอย่าง
ไป
เฮ้ยแต่เบียร์ไอ้ห่าไม่อยู่อีก
อะไรเมื่อกี้บล็อกไปหามาแล้ว
ครับเอามาละกินในรถ นี่แหละแล้วหน้าฟันฉาย
อ๋อ
บัวว่ะ
ถ้ามันสามารถตัดได้มันก็
เออนี่ไงโอ้โหของกินบานเลยโจโจ้น่าต้องเดินนะ นะ
อืม
กินบานเลย นี่เรามาถึงสะพานแดงแล้วครับอันนู้นก็บ้านอิงน้ำโจโจ้ขึ้นไม่บ่อยวะ
ไม่ไม่
ครับฝั่งนี้ก็ของรังสิตประยูรศักดิ์นะครับ
โย โยเข้าแต่ทาราแกน
อันนี้ท่าลานะครับแกงนะครับผมว่าจะมาเข้าอยู่เนี่ย ดูครับของกินยามค่ำคืนเยอะมากเลย
ว้าว
นี่ครับอันนี้บ้านอินน้ำครับ
อืมโยเป็น member เปล่าว่ายิงน้ำเนี่ย
เนี่ย <laughs> จริงเหรอ เฮ้ยตรงนี้ก็ปิดวะนะตรงนี้ก็จะเป็นสเต็กเป็นจุ่มอะนะ
อืม
ยังไม่เปิดเนาะ เอาร้านนี้โจโจ้มาบ่อยนี่ว่าห้าสามเนี่ยปิดเนี่ยว่ะ
อืม
นี่ครับลุงหนวดอันนี้ห้าสามครับอันนี้ร้านพี่เจี๊ยบนะครับช่วงนี้ปิด นี่ครับ
ตะเวนตะเวน
อืมตะเวนครับ
ตะเวนที่ที่เราเคยมาช่วง
ใช่อันนี้ก็ซิบ้าหุ้ยซิบ้านั่งได้เว้ยเข้าไปนั่งวะ มีเอ้าซิบ้ามันมีบุฟเฟ่นะกินปะล่ะ กินป่ะมีหมูกระทะปะซีว่า ก็อยู่กับโจโจ้ครับ อันนี้อยู่สะพานแดงนะครับเดี๋ยวเจอละเดี๋ยวเข้าไปกินซีบ้าดีกว่า ร้านนี้นี่ นี่ชาบูปิ้งย่างนี่เห็นปะ ร้อยเก้า เก้า
Oh my god.
นั่งไหนดีอะ แชมป์เนี่ยไหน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 รีบพูดไหนพูด นี่นี่โจโจ้ดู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  ไอ้นั่นไอ้นั่นไปละไอ้นั่นไปละ ซีบ้านะครับ โจโจ้ อันนี้เราอยู่ถิ่นยูเว่นะเว้ยดูเด็ มาลาย นะ อันนี้อาร์เซนอลนะครับคุณเนี่ย นะ เด็กปืนครับ เด็กปืนในฝูงม้าลาย อันนี้ อันนี้ชุดใหญ่นะครับชุดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าดูครับ
Oh my god.
เน้นๆครับมานะครับเชิญ อิ่มเลยจ้ะสองคนนี่จุกนะ <laughs> สองคนมีจุกเดี๋ยวโจ้สองคนมีจุกนะ จอนี่ ซีบอมาเลยครับแนะนำร้านพี่เจี๊ยบ
Oh my god.
ปรุงแล้วเนี่ย ฮะโอ้โหเต็มพร้อมเลยเว้ย ครับมาได้ครับร้านนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับภาพบรรยากาศในร้านนะครับมานะครับ
บายบาย
วันนี้มากินชาบูครับโจโจ้ วันนี้โจโจ้พามากินครับ ชาบู
ครับจับเนื้อก่อนเลยครับ
จุ่มหน่อยมันต้องจุ่ม
จุ่มจุ่มเนื้อนิดนึง
ดิบๆเลยวะล่ะ
เนื้อนิดเดียวพอครับ
เป็นหมูนานหน่อยถ้าเป็นเนื้อผมมาจุ่มมาขึ้นเลย สุกอย่างไรโจโจ้ ได้แล้ว ดูโจโจ้ดู อือหื
Oh my god.
อ ไอจานดำนี่คืออะไรอ่ะ ฮะจานดำเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่
เนื้อก็สั่งเนื้อมา
มันก็เนื้อปะหรือหมูเนี่ยอันเนี้ย
ก็สั่งเนื้อมาเพิ่ม
อันเนี้ยคืออะไร
สั่งเนื้อมาเพิ่มอย่างหนึ่ง เนื้อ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 
ไม่รู้อะชุดคุ้ม
ไม่อันนี้พี่สั่งเพิ่ม
อ๋อสั่งเพิ่มเหรออ๋อนี่เนื้อเหรอ
อืม
ว้าว อันนี้อะไรวะโจโจ้ ว้าว
ไม่ใช่เบคอน เฮ้ยถ่ายหอยอะไรเนี่ย
เลียหน่อย เอาโจ้หยิบหอยเลยเลย
อืม
เออโจ้ชอบหยิบหอยครับ ของอ่ะเอ้าใส่เลยครับใส่เลย
อย่าง
ใส่ทั้งเปลือกเลยเออโจโจ้แหมจริงเงี้ยหอยทำเป็นไม่รู้เรื่อง นี่นี่ด้วยแมงกะพรุนด้วย
คุณต้องลวกเอา
ใช่นี่ครับ แมงกะพรุนแมงกะพรุน
นี่มีไหนนี่เดี๋ยวมี ที่ลวก
สุกเร็วครับอันนี้ขอบอก โจ หอย
ร้อน
หยดเปล่าวะ โจหอย
อืม
โจใส่ปาก
ยังยัง
เห็นแล้วนะ อ๋อนี่โจโจ้กินเหรอเนี่ย โอ้โหฟาดเรียบเลย ฮะโจโจ้กินเหรอเนี่ยอิ่มไหมไปไหนต่อ <laughs> แนะนำร้านหน่อยได้ปะ ฮะ แล้วเมื่อไหร่ร้านเหล้าเปิดอ่ะ นี่น้องปลาครับ เจอเจอได้ที่ไรห้าสามนะแต่ตอนนี้เจอซีบ้ากัน โจโจ้เรากินกันหมดกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยกระดาษยังจะกินอีกเหรอ <laughs> นี่โจโจ้ใส่หน้ากากแล้วเนี่ยโอ้แน่นอนนี่หน้าตาหน้ากากอะไรหน้ากากโจโจ้ เดี๋ยวพาไปหาหลานใช่ไหม ทำไมอ่ะโอ้ ก็รถเยอะมาก นี่ครับเดี๋ยวกลับแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์ นะร้านนี้ก็โอเคนะตามสบายนะหมูกระทะ นะ
ซีบรา
อันนี้ก็ซีบ้านะครับร้านพี่เจี๊ยบ ส่วนอันนี้ครับแนะนำเลยครับอิงน้ำครับ นะ
มันเป็นยังไงครับ
คืนหนึ่งก็ประมาณแปดร้อยอัพนะครับ
มันเป็นยังไงล่ะครับ
อ้าวเปิดมาก็บรรยากาศก็เห็นคลองรังสิตประยูรศักดิ์เลย
นะครับ
โจโจ้เคยขึ้นไม่ใช่หรอ
โยไม่เคยขึ้นโยโย่ไปอีกที่หนึ่งครับ
อ๋อนี่อิงน้ำนะครับอ่าโจโจ้นู่นเหรอ
อีนัทของโยโย่
สัมสัมมนาจัดเลี้ยง
เออนั้นมันมันป้ายโฆษณาเฉย
เหรอ อันนี้โจโจ้มา มานาวาเฮ้ยไม่ใช่เด้ทารานี่เหรอ ทาราแกนเหรอ
ๆคารา คาราแกนครับผม
โอ้ยอันนี้เขามีอาหารเช้านะโจ
จ้ะ
เจ็ดแปดร้อยอัพเนี่ยถึงพันเลยนะพันหนึ่งพันสองเลยเนาะ
โย โยมาสัมมนา
อ่ะเนี่ยโอเคนะ
เดี๋ยวโยมาสัมมนาเดี๋ยวโยไม่ได้พาใครมา
<laughs> แหมรีบเสียงเลยนี่ครับ โรงแรมนี้อ่าทัวร์จีนชอบมาลงแต่ตอนนี้คงไม่มีแน่นอน แต่โจโจ้พาใครมา
มาออฟฟิศ
เอาสัมมนาเข้ามาที่นี่ด้วยเหรอ
ได้
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศสะพานแดงครับ
สะพานแดงยามค่ำคืนนะครับ
อืมอันนี้ซอยสิบหกอันนู้นซอยสิบแปด
เก้าสิบแปดมีอะไรครับ
ซอยสิบแปดโอ้ซอยเป็นสิบแปดมีอะไรวะซอยสิบแปดเป็นร้านที่นั่งตบท้ายนะครับ ปากทางก็จะมีร้านข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม
เข้าไปประมาณห้าสิบเมตรก็จะมี ร้านเหล้ากินจนหกโมงเช้าแต่ตอนนี้คงโดนเคอร์ฟิว นี่ครับบรรยากาศเป็นไงครับสะพานแดง รถเยอะมาก นี่ขนาดสองทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยดูเดี๋ยวครับของกินนี่อันนี้ครับยำมะม่วงร้านนี้อร่อยครับ หน้าระหว่างซอยสิบแปดกับซอยยี่สิบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านเนี้ยเออชอนี่ผ่านอะไรสเต็กมินิสเต็กนี่หน้าโอเคบาร์นะครับนี่ลาบยโสอ้าวอ้าวอยู่นี่ว่า
ยังไม่มาเลยอย่างเงี้ย
ไปแล้วตอนนี้กลับบ้านแล้วนะครับ ถือว่าตอนแรกว่าจะกินชิวๆแต่ตอนนี้คงไม่ไหวแล้วใช่ไหมโจโจ้ กลับบ้านตีพุงนอนดีกว่าวันนี้ก็มาใกล้ๆบ้านครับช่วงโควิด ใช่ปะ
ใช่ใช่ เดี๋ยววันหน้าไปไกลกว่านี้
<laughs> ติดตามนะครับวันหน้าจะไปไหนเฮ้ยนวดเปิดแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ๋อติดแต่ผ้า
ไฟเปิดไฟอย่างเดียว
โอ้มีอยากนวดแล้วเนี่ย
เยอะ
<laughs> โอเคครับ go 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 กลับบ้านก็ เดี๋ยวรอบหน้าเจอแน่จูชิโร่โอเคนี่กลับรถ
ๆมันชื่อมันชื่อซูชิโร่หรือซูชิโร่
ชูชิโร่
โร่เหรอ
ชูชิโร่ น่าจะใช่นะแต่ก่อนเปิดคลองหกอะกินประจำ
อ๋อเหรอ
อ่าเพราะมันปิดตีสาม นี่ที่ตีสี่ มา นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เมื่อชาติต้องการ นี่เรา เฮ้ยมีอยู่ร้านหนึ่งนี่นี่นี่ร้านนี้ก็น่ากินนะโจโจ้ เปียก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 ไงปะ
อ๋อ
เปียกเปียกเปียกเนี่ยเดี๋ยววันไหนต้องโดน
เคยกินแล้วอ่ะพี่ยังไม่เคยกินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโยดัดฟันดีกว่าวะ อ้าวโจโจ้พันห้าเองดูเด้ รู้ป่ะถ้าโย
พันห้าตอนแรกเดี๋ยวมันก็ต้องต่อหลังจากที่ว่าดัดฟันเสร็จปุ๊บมันก็ต้องไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆนัดนัดมานัดมาก็เจ็บอีกเออ
อ่ะ เหรอเอ้า พันห้าก็ทีนึงไง
โอ้โห
อ่ะถ้าถ้าถ้าโยดัดฟันเนี่ยพันห้านี่ก็จะทำให้โยผอมลงแน่นอน
เอ้ย
เพราะเวลาเรากินอะไรก็ต้องกินลำบาก
เอ้ย
จริงไหม
เดี๋ยวก็เอาออก
นี่ครับกับปักกับปักชีสอันนี้ก็กินแล้วนะครับ กินเดียวมีจุกอันนี้ตลาดพระรูปนะครับ อ่านี่คลองสักบุงลอยฟ้า ครัวไส้งอนอาหารเวียดนาม นี่ก็แปะเซียนนะครับอันนี้ก็ซื้อให้พ่อกินบ่อย นี่ก็ปตท นี่ครับโหนี่ร้านโปรดผมเลย เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี อันนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นมีราคาทองครับบอกเลยครับ น่าจะเท่าไหร่เนี่ยสองพันสามไม่สองหมื่นสามเลยนะ
อ๋อลงมาแล้วเหรอสองหมื่นสามแล้วเหรอ
นี่ครับเงินง่าย ได้ชัวร์ใช้คล่อง นี่ร้านนี้ก็อร่อยโจโจ้ ราดหน้าราดหน้าพรชัยแนะนำเลย อร่อย หรือจะกินโจ๊กแซ่กิจจิ๋วก็ได้กินอิ่มก็เข้าโรงแรมเลยมีสองโรงแรม เอ่อถ้าถ้าพูดไปแล้วจะมีที่พักอยู่สามที่นะโจโจ้โรงแรมสองใช่ไหม แล้วห้องพักอีกหนึ่งก็คือธงชาติแมนชั่น
อ๋อธงชาติมันมีครั้งมีชั่วคราวมีมีค่รั้งคือครั้ง
อ่า ใช
คืนเดียวได้ด้วยเหรอ
ได้โจ้ไปเลยมีสามที่โยรู้ดี อ่านี่ก็ ตรงยูเทิร์นคลองสองนะครับเปิดวะมีป้ายบอกวะ
ไม่มี
โหไม่มีบอกเลยมีแต่ delivery ฮะ อ่านี่เอสโซนะครับ เนี่ยนี่ก็แมควาลู ตรงนี้ก็ซื้อให้พ่อบ่อยนะ ตรงเนี้ย
อ๋อเอง
ไอ้บะหมี่หนานหยวนเนี่ยใช่ไก่ทอดเนี่ย
บะหมี่โย
อ่านอกนั้นก็นะอันนี้ข้างหน้าก็เป็นคลองสามแล้ว
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่ในอู๊ดอร่อย เคยมากินปะ
โอ้โยเป็นคนที่ไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องไปอันดับท้ายๆนี่ใช่ปะเฮียอู๊ดใช่ปะ
ในอู๊ด
อือฮึรู้ว่าตรงเนี้ยทำไมถึงไม่ได้กิน
จอดรถยาก
ที่จอดรถยาก นี่นี่นี่พี่เขามาขายตรงนี้ด้วยนะเอ็มพาย ซอสไอ้นั่นอะสารวัตรอะ
อ๋อบ้านโจ้อะนะ
ใช่ใช่
เพิ่งรู้เพิ่งรู้เนี่ยว่าเขามาขายตรงนี้
นี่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 โกดังรังสิตปิดครับ
<laughs>
อ่านี่ก็ ใครมาบ่อยวะ
ไม่รู้นะ
อ่าซ้ายมือตรงนั้นสวีทดักนะครับส่วนตรงนู้นแมคโดนัลล์ อ่านี่เส้นเลียบคลองสาม อันนี้ข้าวผัดปูนะครับผมเมืองทองผมมากินบ่อย นี่แล้วจะมีสเต็กตรงนี้ด้วยนี่นี่ลุงหนวด อ่านี่ก็อันนี้ก็ ทอมคอฟฟี่อันนี้ตลาดนัดนะครับหน้าซอยสะอาด
สมชื่อโยโย่สายกิน
นี่ ผัดไทยไฮเทคก็ไม่เท่าไหร่ อืมเฮ้ยแต่ชาย
ก็มี
ชายหนึ่งแม่งหาย โหชายหนึ่งหายไปเลยอ่ะเหลือแต่แชมป์แชมป์นี่กินบ่อยอันนี้พวกกันครับพี่อ้วนพี่อ้วนเนี่ยพี่อ้วนอยู่แบบวะข้าวต้มอ้วน อันนี้ลาบในอีทครับกินบ่อยกินบ่อย
ปั๊มเขาเห็นกินเต็มเลย
อ่ะคาเทคก็ของกินเนี่ยบานเลยพี่เจี๊ยบก็อยู่นี้ครับหนึ่งในนั้นนี่ก็สุดๆแล้วอ่ะ โอเค อีกฝั่งหนึ่งครับก็ฝั่งของสามครับตลาดสวนสุพรรณครับของกินก็เยอะมี มีร้านเหล้านี่หลายร้านเลยแล้วมี ผับด้วยนะ แฮงอะนะ แต่ทีนี้ผมไม่มาแล้วครับ
มีร้านชาบูยันมาด้วยนะ
เออ ข้างหน้าก็คือวัดเขียนเขตขวามือดรีมเวิลด์ครับดรีมเวิลด์น่าจะปิดอีกสองเดือน อันนี้บอกเลยนะครับ อันนี้คือ ถิ่นผมเลยครับ บี จี พี ยู บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยครับบางกอกกลาส
กระต่ายแสบ
กระต่ายแก้วแต่ผมอะเชียร์กระต่ายผมอะกลุ่มกระต่ายแสบ เนี่ยครับถ้าใคร จะเข้าโลตัสก็เข้าดีๆนะครับมี เอ็ม เค อาจิบังครับผมกินบ่อย นี่ส่วนด้านนี้ครับในในซอยนี้มีมีแปดเฉอยนะนี่ไลท์สองและสอนเจไนท์ เจไนท์เจไนท์ปิดแล้วครับโอ้โหนอกนั้นก็นะ อันนี้จะมีอร่อยอีกก็เนี่ยแหละพวกโจ๊กมอเดนที่นี่ผมชอบกินนี่ด้วยตรงนี้ตรงนี้โจโจ้
ขอแท้ขอแท้ผมชอบคาสาวว่ากิน
นี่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 ไทยเดนมาร์กเด็ก
นมหวาน
เด็กอยู่ในร้านน่ารัก
จริงไง
จริงอ้าวสเต็กนี่ลุงโจเพิ่งเปิดเนี่ย
ดาวอังคาร
ไอ้ดาวคานดาวคานเปิดแล้วโจโจ้
เขาเปิดแล้วเหรอ
นี่ไงดาวคานเปิด
อ๋ออังคารมันพื้นที่มันเยอะ
เปิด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 
พื้นที่เขาเยอะ โรงแรมเหรอ
อันนี้เจริญรสเด็ด
โรงแรมเหรอ
กลางวันนี่ชายสี่หอยทอดแชมป์ เฮ้ยสองพันห้าไม่กลับมาเปิดวะโจเห็นทำน่าจะเปิดแล้ว
สองพันห้าคืออะไรอ่ะ
โจโจไม่รู้ อ่านี่ก็หยุดเทิร์นแล้วนะครับเดี๋ยวโจโจ้ส่งผมในหมู่บ้าน นี่ก็หมู่บ้านผม หมู่บ้านสินสินแสบไม่ใช่สินทรัพย์ <laughs> โอเคเดี๋ยวโจโจ้กลับรถแล้วส่วนโจโจ้อยู่บ้านนู้นครับบ้านฟ้าผมอยู่สินทรัพย์
เสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้งนะ
ว้าว แก้วอันครับโจโจ้ขับเลย ยูเทิร์นรถมาแรงอ่าโอเคแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปร้านนวดโอเคเจอกันใช่ป่ะโจโจ้
ตอนสุดท้ายนี่ห้ามตัดเลยนะ
<laughs> โอเคครับ
นี่ครับยูทูบเบอร์โยโย่สายเตี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาเป็นสายชาบู ครับ